สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนๆชาว YouTube มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับท่าน เก็บเหรียญรอบที่ห้าแล้วค่ะ ได้เงิน YouTube สี่รอบแล้วพี่น้อง ที่มาเล่าให้ฟังก็คือว่าบ่ได้อวดเลยค่ะ อันก็ให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเนาะเพื่อนๆดูว่าช่อง Lunee ไม่ได้ปัง ไม่ได้มีคลิปปัง ยอดวิวกับว่าหลาย ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำถึงร้อยนี่ยาก แต่ว่าได้เหรียญได้เงินอยู่พี่น้อง จากพี่น้อง เอฟ ซี จากเพื่อนๆที่มาดูให้กัน แห่งเบิ่งโฆษณาให้แห่งดีหลาย <coughs> อันนี้เล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้โชว์หลังบ้านนะคะ ต้องขออภัยด้วย ความจริงก็คือความจริงเว้าจักเทียกับเว้าความเก่าอ่ะล่ะ เก็บเหรียญรอบที่ห้าทำเรื่อยๆทำอย่างมีความสุข ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนที่ยังยังเก็บเหรียญอยู่เนาะก็คือตอนนี้ Lunee ทำทำแบบนี้นะคะ ก็คืออ่ามือหนึ่งลงลงสองคลิป ลงสองคลิป แล้วก็ทำคลิป short ลงไปด้วย คลิป short ก็ตัดเอาจากจากที่เราต่อคลิปนี่แหละค่ะ แต่คลิป short Lunee ลงสี่สี่สี่เวลานะคะในหนึ่งวัน คลิป short มันเห็นง่ายเนาะพี่น้อง ถ้ามีคลิปปังจากคลิป short เราก็ได้ผู้ติดตาม เพิ่มเข้ามาแล้วผู้ติดตามจากคลิป short ง่าย คือเพิ่นเห็นเราเพิ่นมักเพิ่นก็กดติดตามเข้าไว้อย่างซี่นะคะ กดติดตามแล้วก็อยู่สั่งมั่งจังซี่นะ คลิป short ปังก็ได้อีก พี่น้องคะอันนี้อันนี้เล่าความจริงให้กันฟังเนาะเป็นกำลังใจให้ให้พี่น้องจริงๆนะคะ Lunee ก็ไม่ได้ทำคลิปเก่ง ตัดต่อก็ไม่เก่ง แต่ว่าถามว่ามีความอ่าอยากพัฒนาตัวเองไหมอยากเฮ็ดเก่งบ่อยากตัดเก่งบ่อยากนู่นนี่นั่นเก่งบ่อยากค่ะ อยากบางอย่างนี่ลองแล้วมันทำไม่ได้ มันเฒ่าแล้วพี่น้องคะอันนี้พูดความจริงนะคะ Lunee ไม่ไม่ไม่บ่แม่นว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะห้าสิบแปดปีแล้วอีกสองปีก็หกสิบ <laughs> เฮ็ดค่ะ เป็นกำลังใจ ก็คือแต่ก่อน Lunee ทำคอนเทนต์อ่าเน้นที่จะแต่งสวนเนาะปลูกต้นไม้ อยู่เมืองไทยเราทำได้ค่ะ ต้นไม้เขากับบ่แพงหยังกับบ่แพงแต่มาอยู่นี่ ต้นไม้น้อยๆหนึ่งสามสิบแปดสามสิบสามสิบกว่าเหรียญนั่นเสียค่ะ แปรพันธุ์ มันทำไม่ได้ทำก็คือ เหมือนที่รุ่นนี้ทำไปถ่ายมาแล้วก็มามามาพูดแล้วก็ที่ปลูกก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเพราะว่าต้องปลูกอันเป็นผักสวนครัวเป็นหยังน้ำมังสีนะผักไทยผักหยังสีนะคะพี่น้องคะ เวลาไปเที่ยวก็ลงคลิป แต่ก่อนเที่ยวบ่ได้เงินเดซุมือนี่เที่ยวได้เงินพร้อมได้น้อยก็ตาม ว่าแต่ได้ แล้วเป็นความสุขด้วยนะคะเป็นความสุขด้วยเป็นการบันทึกความทรงจำ เออเขาเคยไปหันเนาะเคยไปหนีเนาะ จังสี่นะคะ มีความสุขมีความสุขพี่น้องคะ สำหรับเพื่อนที่ว่าอัน สิเฮ็ดคอนเทนต์หยังน้องสิทำคอนเทนต์ชีวิตประจำวัน Lunee บางที่แฟนเฮ็ดกับเขา Lunee ก็ยังเฮ็ดคลิปลงเลยค่ะ ทำ เฮ็ดไปโหลดค่ะพี่น้องคะ ที่จริงอยากพูดให้ฟังตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะเพราะรู้แล้วเราเราได้รอบที่สี่แล้วนะก็คือรอรอ รอ YouTube โอนเงินให้ให้สิ้นเดือนนี้เนาะแล้วก็เริ่มเก็บเหรียญใหม่ เหรียญใหม่ก็โอเคนะคะ อ่าสังเกตอย่างนี้เนาะถ้าวันหนึ่งเราลงหนึ่งคลิป สมมุติเนาะค่ะ ได้วันละเหรียญ แต่วันหนึ่งเราลงสองคลิป ก็ได้สองเท่าเพิ่มไงคะ ขนาดว่ายอดวิวน้อยๆพี่น้องแต่เรามีเพื่อนที่ที่ดูดูคุณภาพให้กัน เพื่อนที่ดูแล้วโชว์เวลา กว่าจะได้เวลามาโชว์ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะถ้าไม่ได้ดู โฆษณาท้ายคลิประบบไม่ให้นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องดูโฆษณาก่อนแล้วเขาถึงจะให้ให้เวลามาโชว์ บางอย่างมีคุณภาพบางทีเขาก็มีแบบสอบถามให้เราถาม ว่าคุณเคยเห็นโฆษณาตัวไหนจังสิ บางที่จำกับว่าไรแต่ที่จำได้เรามันมันนั่นเนาะอย่างอ่าห้าง Woolworths อย่างเงี้ยเราชอบประจำ Bunnings อย่างเงี้ยเป็นเป็นเกี่ยวกับบ้านกับสวนเราก็ไปประจำอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นก็จะจำได้เราก็ตอบแบบสอบถามไป เออเคยเห็นอันนี้อันนี้อย่างสินะ <coughs> อันนี้ก็สำคัญนะคะแบบสอบถามอันนี้เป็นโฆษณาของของทางออสเตรเลียเนาะ ค่ะพี่น้อง ของเพื่อนก็เหมือนกันเวลาเขาถามว่าอัน คลิปนี้ดีบ่อยยังเสียก็ดีดีให้กำลังใจกันนะคะให้กำลังใจกันดีหมดละ แล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่น้องคะ การกดถูกใจเนี่ย มีผลต่อการมองเห็นแล้วมีผลต่อคุณภาพของคลิปของเพื่อน ถ้าเราเราดูหลังบ้านระบบจะบอกเราหมดเลย สมมติว่าเรามียอดวิวอยู่หนึ่งร้อย มีกดแชร์เท่าไหร่ กดถูกใจเท่าไหร่ เขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าแล้วขนลุกพี่น้องถ้าเราดูรายละเอียดหลังบ้านนะคะ Lunee นี่ แม้กระทั่งช่อง YouTube ที่เราไปดูเขาแล้วไม่รู้จักไม่ใช่เพื่อนด้วยซ้ำ Lunee ก็จะกดถูกใจให้ เพราะมันมีผลต่อการการที่ระบบเขาจะเขาจะดันคลิปนั้นๆ เป็นคลิปที่มีคุณภาพจังซี่นะ แห่งแชร์บัดนี้ พอพอเราทำ อ่าคลิป short ออกไปเนาะ มันก็จะมีคนแชร์คลิปเราเพิ่มมากขึ้น จากที่แบบว่าโอ้โหมีคนแชร์เราแค่มีคนแชร์นี่ก็มีความสุขค่ะได้พี่น้องอาทิตย์ที่แล้วรายงานประจำสัปดาห์เนาะของ Lunee มีคนมีจำนวนการแชร์น่ะห้าสิบหกแชร์ อาทิตย์อาทิตย์นี้เอออาทิตย์นี้ยังยังไม่ได้นั่น แล้วก็สิบหกแชร์เสีย พี่น้องมันเป็นมีมันมีความสุขคักเด้ บ่อายไผ บ่อายค่ะ <laughs> บ่อายนี่ไผก็มาอู้ยได้หน่อยก็เอามาอ้างเนาะพะนะ อายเฮ็ดหยัง พี่น้อง หนึ่งแชร์ก็มีความสุข กดถูกใจนี่ก็มีความสุข ทุกอย่างเลยเพราะว่า เพิ่นเพิ่นกำลังห้วยลงนะทั้งอัน <laughs> ทั้งไข้หวัดนะยังไออยู่ พี่น้อง มีความสุขเว้าก็สิบ่ถูก อยากพูดให้เพื่อนฟังที่ที่เพื่อนที่กำลังกำลังจะถอดใจไปต่อหรือพอหรือพ่อซ้ำนี่จังซี่นะคะไปต่อพี่น้องค่ะ มีหยังกระท้ายไปค่ะพอเราทำมันก็เกิดแต่ก่อนรุ่นนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะ จักว่าสิเฮ็ดอีหยัง คลิปแรกที่เราทำลงช่อง YouTube ก็คือท้ายสวนจากของเราก็ว่าเป็น คลิปนั้นจำไม่ได้ว่าสี่นาทีหรือเท่าไหร่เนี่ยแล้วมีเพื่อนบ้านมาคุยด้วยก็เลยบอกเขาว่าหนูกำลังถ่ายถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube ของหนูว่าสั้น ว่าแค่นั้นละว่าว่าเป็นพี่น้องไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะ present อะไร แต่ก็ทำเพราะใจอยากจะทำ เพราะใจอยากจะทำพี่น้องคะ แล้วก็มามาพูด ให้ฟังว่าขอให้เพื่อนๆมั่นใจ บางคนยังลังเลอยู่ว่าจะกดเวลาให้เพื่อนดีไหม มันจะผิดกฎเขาไหมบ่ผิดค่ะ พี่ตาได้เพื่อนมิตาได้ เพื่อนมิตาได้รุ่นนี้ได้เงินรอบสี่รอบแล้วนี่กำลังเก็บเหรียญรอบที่ห้า ที่พูดเนี่ยก็คือยอดวิวฉันก็น้อยนิด แต่ทำไมฉันได้เหรียญแต่ทำไมฉันมีรายได้ พี่น้องคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่าน มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไป อ่ามีหลายก็ลงไปหลายสินะแต่ว่าการทำอย่างสม่ำเสมอก็สำคัญมากนะคะ ซึ่งหมายความว่าคุณเผยลงในเวลาเดิมมั้งเสีย อ่ามือลงในเวลาเดิมมือใดก็ลงเวลาเดิมมั้งเสียระบบ เอ ไอ เขาก็จะ จดจำเรา เพิ่นก็สิซอยดันคลิปให้จังซี่นะ เปิดค่าการมองเห็นจังซี่นะค่ะ คลิปนี้มาบอกฟังแค่นี้มื้ออื่นจังเว้าใหม่อีกเรื่องอื่น พี่น้อง แฟนคลับอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากให้ Lunee พูดเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกเรื่องสอบถามได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ